สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้จะมาสไตล์เซอร์ๆนิดนึงก็คือเพิ่งตื่น แต่ว่าวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆดูเครื่องทำความสะอาดพรมนี่นะคะหรูหราเลยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสะอาดไหมพรม อ่า เดี๋ยวลองดูพรมว่าที่เราทำมานะคะ ว่า ว่าหลังจากเนี้ยพรมเราจะสะอาดใสไหม เครื่องนี้นะคะเราซื้อมาช่วงลดราคาอีกแล้ว เราจะเน้นช่วงลดราคา จริงๆมันราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ เหรียญหรือ สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนี่แหละค่ะ ซื้อมาประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วละ แต่มันลดราคาเหลือประมาณ สองร้อยห้าสิบเก้า เหรียญประมาณนี้ เครื่องใหญ่โตทำความสะอาดพรมได้ พอดีช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ค่ะ มีแดดก็เลยเดี๋ยวมาทำความสะอาดเพื่อน เดี๋ยวจะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ วิธีการทำเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคนะคะเสียงจะดังนิดนึงนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไงถ้ามีอะไรใหม่ๆดีๆ เดี๋ยวนกจะมาแนะนำเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะมาโชว์ว่าสิ่งที่ทำไปพรมจะสะอาดไหม เดี๋ยวมาคอยดูนะคะ งั้นคลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย